ไงโอ้ อะไรมานักหนาเนี่ย ฮะ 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 ขยะทั้งนั้นไอชาไทย คาบขยะเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเองอะ นั่นรองเท้าน้องน่ะรองเท้าน้องอะโกโก้ รองเท้าทานตะวันไอ้โกโก้คาบไว้น่ะ ไปกี่วัน ถ่ายรูปวะ ตกเบ็ด นี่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  นี่นี่นี่ตัวแสบ ลมได้สเปรย์เดียวเอง เป็นไงขอได้ไหม ขอได้ไหมรองเท้าเจ๊ รองเท้าพี่ทานตะวันขอได้ไม่ให้อีก ไม่ให้อีกแล้วหนูจะเอาไปทำไมหนูจะไปใส่เหรอมาเอามาขอโกโก้ โกโก้ขอขอรองเท้ามาลูกมา เร็วๆคุยดีๆแล้วนะ คุยดีๆแล้วนะนะชาไทยเนาะมาเอาขอรองเท้าลูกขอรองเท้าอาชาไทยเอามาให้หน่อยเอาเอามาให้แม่เออแย่งแย่งมาแล้วอ๋อชาไทยเอามาให้ มาชาไทยเอามาให้แม่แล้ว เออแล้วเอามา เอามาเออเออโกโก้ไม่ให้ชาไทยแย่งเอามาให้แม่ก็ได้เนาะลูกเนาะเอาปล่อยสิ <laughs> ปล่อยสิคะ ปล่อยสิคะ <laughs> ปล่อยสิคะปล่อยสิคะ หมาไทยหลังอานสีมะขาม สีเม็ดมะขามสุกจ้า ดูสภาพ <laughs> ไอตัวนี้หมาวัด ใช่ป่ะ ใช่ป่ะหมาวัด หมาวัด หมาวัดบักตูบหมาวัด นี่ หมาขี้กลัว <laughs> โอ้ยเบื่อว่ะพอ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 อย่าไปอาบน้ำแล้วมันจากสวนนี่อาบน้ำก่อน ละยา กระโดดขึ้นรถจะไปด้วยจ้า ลงมาเลย
โอ้เพิ่งเคยเห็น
เพิ่งเคยเห็นหมาวิ่งตามจะขึ้นรถไปด้วย
ไปไม่ได้ไม่มีคาร์ซีท
<laughs> ไม่มีคาซีทลงเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวซื้อคาร์ซีทให้ก่อน
ลงมาเลย
ทำกัน
ลงไปเลย
คาร์ซีทนั่งได้ไง
ลงไปด้วย
มาลงมา
ลงมาเลย
มันไม่มีคาร์ซีท
ไหนไหนคนสวย
ลงไปเลย อยู่กับย่า
ใส่กางเกง
ไม่ลงจ้าชาไทยจะไปอยู่จันทร์แล้ว
มิวอัพ
ชาไทยจะไปอยู่จันทร์แล้ว ไม่ลงจ้าไม่ลง
มา
ตามเขาจะไปจันทร์แล้วจ้า
โอ้ยจะไปด้วยโมสู
จะไปด้วยจะไปด้วย
ต่อ
ไม่ลงไม่ลง
ต่อข้างหลังเนี่ย ออกมาหน่อยนึงนะแล้วก็ทำเงี้ย
ลงมาจ้าลงมา
ทำเงี้ยเอาไปกง
ลงลงมา
ต่อออกมา
รถเขาไม่ใช่รถหมารถคน
ต่อออกมาทำเป็นกงข้างหลัง
ดูไปอ้อนไปอ้อนพี่ อ้อนพี่
ไม่มีคาซีทไปไม่ได้มาเร็ว
ไม่มีคาซีทไปไม่ได้ก็เรียบร้อยจะตาย
โก้ไม่รู้โก้เรียบร้อย
เดี๋ยวก็เรียบร้อย
มามาสาไทยมาลูกมามาสาไทยมานี่มาอยู่กับปู
ตาไทยมาหามาลูกว่าโอ๊ยเขาไม่ให้ไปก็ไม่เป็นไรหรอกลูก
อยู่กับปู อยู่กับปู
เขาไปธุระของเขาเขาไปทำงาน
ไม่ไปอยู่นี่ลูก
เขาไปทำงาน อ๋อ เขาไปทำงานเขาไปทำงาน
อยู่ลูกไม่ต้องไป
เขาไปทำงานกันจ้า
อ่านเด้ออ่าน
เขาไปทำงานกันจ้า
เราไปถนนก็ไม่ได้หนูสเปิร์สปามันกลัวมากเลย
อืม
ไอ้กันจากฝรั่ง
อ่าน ไอ้กัน
สิ่งเลยอัน ไอ้กันเลยกันกันกันไว้ไม่ให้เข้าหา
ก็เรียกว่าการจอมพลังนะ
กัน อันนี้ไม่ใช่กันจอมพลังกันดาน
ไอ้กันดาน ไอ้กันดาน
เออจะไปพูดถึงคน
หมาไทยหลังอานพันธุ์ดี สีเม็ดมะขามสุก แต่โกโก้สีเข้มกว่า อาชาไทยสีจะไม่เข้มเพราะว่าแม่ของชาไทยเป็น หมาไทยหลังอานสีสีเงิน ก็เลยสีจะจืดกว่าเอ่อโกโก้หน่อยโกโก้สีเต็มที่แต่เสียท่าอย่างเดียวโกโก้ลิ้นลิ้นดำอยู่ข้างในไม่ไม่ดำทั้ง ไม่ดำทั้งหมด เป็นวงวงดำเป็นวงวง อยู่ข้างใน
แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อแล้ว
ก็เลย ก็เลยได้ชาไทย ชาไทยสีจืด เอ่อชาไทยสีมะขามยังไม่สุกดีอันนี้อันนี้ มะขามค้างปี เอาตากหอย เอามาตากหอยแล้ว ตากหอยแล้ว ตากหอยแล้วนะ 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 นะ นะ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  ทำอะไรน่ะ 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 ทำอะไรกันดีนะ ทำอะไรกันดีนะ ก็ก็ทำอะไรกันดีเราวันเนี้ย เอาละเอาละคาบอะไรใหม่ก็ เรื่องคาบมันต้องยกให้เลยเองสองตัวเนี่ย เองสองตัวเรื่องคาบคาบ ที่สุดของที่สุดเลย เรื่องคาบคาบอะที่สุดของที่สุดจริงๆ จริงป่ะ จริงป่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หลับตาหลับตาหลับตา หลับตาหลับตาเหรอวายฟัน ฟันชาไทย วาย วายนอนตากแดด วายนอนตากแดด เห็นลูกกระตาแล้วนอนตากแดดไอ้นอนตากแดดไอ้นอนตากแดดหลับหลับหลับ หลับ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  หลับ เอาตายแล้วค่ะ เรียกปอเต็กตึงมาเลยเลยชาไทยตายแล้ว หมาไทยหลังอานพันดี สีเม็ดมะขามสุก ได้ตายลงแล้วจ้า ได้ตายลงแล้วจมูกฟิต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  ได้ตายลงแล้ว ตายสนิทเลย ตายสนิทเลย เออ เออครบทุกอย่าง จ้า หมาไทยหลังอานสีสี เม็ดมะขาม หลังอานสีเม็ดมะขามนะจ๊ะ ก็ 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 ตะกละเกิน เบื่อหมาตะกละ ก็ ก็ทำไมกินข้าวแล้วหางหนูชี้เดงเนี่ย ฮะ หางหนูชี้เดง หางชี้เด หางชี้เด กินข้าวหางชี้เดเลย เก้าเก้าเม็ด มะขาม โก้ไปไหนโก้ไปนอนแล้วมั้ง โอ้โห ไดโนเสาร์ โก้ไปนอนแล้วมั้งก็
ได้ครับ
อะไร
ได้ครับใช่ไหม
ชื่ออะไร
ที่ก็ก็
ชื่อโกโก้
เอาไปดึงของมันออกไป
เรื่องทำไมน่ะนั่นน่ะ
ก็
เรื่องทำไม เขาก็ใส่ดีๆของเขาอยู่แล้ว มันไม่ใช่ชาไทย มันเป็นไดโนเสาร์
ทำไม
ไม่ใช่ได้ครับ
บุกเข้าไป
ไดซอฟเหรอไดซอฟอะไร ไดโนเสาร์
ว้าวมันมีอะไร
ไดโนเสาร์ใช่ป่ะ ใช่ไดโนเสาร์ไหม กินเองไปดูก็ให้มันกินดูมันจะเป็นหมาจะเป็นหมูอยู่แล้วแต่หมาเนี่ยยังกับหมูแล้ว
อุ้ยมันเดินนะ
ร้อนไหม ร้อนระวังร้อน ร้อนอยู่ ร้อนไหม มันร้อน
อุ้ยมันเดินจัง
เออ
มันร้อนจัง
แม่เงาออกมา
มันร้อนจัง
เดี๋ยวก่อนลองเย็นก่อนนะ
ไอ้นี่ไอ้ไอ้ชาไทยร้อนไหมชาไทยกลืนไปเลย <laughs> ไอ้ชาไทยกลืนทีเดียวจบเลย ไดโนเสาร์
หนึ่งสองสาม
นั่น หมาเป็นหมูคนเป็นไม้เสียบลูกชิ้น ดีมาก หัวหน้าแก๊ง หมาก็อ้วนยังกับหมูค่ะ ดูคนสิคะ ไม้เสียบลูกชิ้นนี่ค่ะ
สีจับ
ผีผีอะไรไม่ใช่ผีกัดเนี่ยผีไทเทอครับ
ได้ครับก็
ไดโนเสาร์
เปลือกมันต้องเอาเปลือกออกใช่ไหม
ฮะ ไม่กินอ่ะ
อันนี้ไม่ฟูเท่าสองลูกนั้นนะ
บอก ว่าจะกินหมดเลยนะ พ่อเริ่มกินข้าวเยอะอีกแล้ว
กินป่ะ ข้าวไม่อร่อยหรอ
แล้วจะมีหัว
ให้แม่ชิ้นหนึ่ง
ด้วย
เอาเก็บไว้ทานข้าวไม่อร่อยหรอ
อันนี้ไม่อร่อยเท่าสองลูกอันนั้นนะ
เออกินเถอะ